สวัสดีครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ เนี่ยประมาณ ตีหนึ่งสิบสี่นาทีนะครับ เรารันมาตั้งแต่ อ่า เกือบบ่ายโมงนะครับ ก็ผ่านมาประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับ นี่ครับเกือบสิบสองชั่วโมงกับ ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วบาวเทคครับแล้วก็ Power Amp นี่ครับนี่ เอ็ม ที หนึ่งพันแปดร้อย ดี ครับ สี่ channel ครับนี่ครับ controller เป็นมาลานี่ครับนี่ครับ ก็ ถือว่าเสร็จไปอีกหนึ่งวันนะครับ น่าจะอยู่นี่อยู่ประมาณ วันนี้วันที่หนึ่งครับหนึ่งมกราคมครับ คลิปแรกครับของเดือนมกราคมนะครับนี่คลิปแรกของปีหกเจ็ดนะครับ ก็พาชมตู้ที่หนึ่งสิบสองนิ้วยังไม่ได้พ่นสีครับตัวนี้ครับ ยังไม่ได้พ่นสีอีกอีกใบหนึ่งยังไม่ได้ใส่หูจับเลยครับอีกใบหนึ่ง ก็ประมาณตีหนึ่ง สิบห้านาทีพาชม เกือบยี่สิบนาทีครับนี่ครับนี่ เราใช้ เอ็กซ์ แอล สิบสองครับเปิดครับนี่ เราจะลองเอาเสียงขึ้นดูนะครับ โอ้หน้าตู้นี้ หน้าตู้นี้ผมพึบๆเลยนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับนี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวบรรยากาศยามดึกๆครับ สิบสองชั่วโมงครับกับการรันต่อเนื่องครับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้อนรับปีใหม่นะครับสวัสดีครับ